ครับสวัสดีครับจากร้านเมกเลสนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม Upgrade Remote LCD นะครับผมทางขวามือนะครับเป็นรีโมทเดิมจากศูนย์นะครับผมทางซ้ายมือเป็นอัปเกรดหน้าจอ LCD นะครับผมติดตั้งใน Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมตัวนี้นะครับ นะครับ ฟังก์ชันนะครับผมก็จะมีล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายนะครับผม เรามาดูวิธีการล็อกกันนะครับผมกดล็อกครับผม กดคลายล็อกครับ กดคลายล็อกหูกระจกจะกลางนะครับผม กดจากตัวแป้นก็ได้ครับผมกดล็อกครับ กดคลายล็อกครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูระบบ Keyless กันนะครับผมเดินเข้ารถรถคลายล็อกนะครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับสังเกตได้จากหูพับกระจกนะครับผม เราจะเดินเข้าหาตัวรถครับ รถจะคลายล็อกอัตโนมัตินะครับสังเกตจากหูกระจกนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะเดินออกนอกรถนะครับผม สังเกตจากหูพับกระจกนะครับหูพับกระจกแล้วนะครับผมรถล็อกนะครับ เดินเข้าหารถครับ รถคลายล็อกนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายครับผมจากตัว Remote LCD ครับเปิดฝาท้ายครับผม ฝาท้ายได้เปิดแล้วนะครับ กดปิดครับผม โอเคครับ